1 ใน 10 ของคู่สมรสในประเทศไทยเผชิญกับภาวะมีบุตรยาก หากคุณเป็นผู้มีบุตรยากและสงสัยว่าต้องทำอย่างไร โรงพยาบาลเวชธานี เรามีคำตอบให้คุณค่ะ มาดูปัจจัยที่ทำให้มีบุตรยากกันก่อนค่ะ สเปิร์มไม่แข็งแรง มีเนื้องอกในมดลูก สูบบุหรี่ อายุเกิน 35 ปี เป็นต้น สาเหตุการมีบุตรยากอาจเกิดได้จากฝ่ายชายหรือหญิง หรือทั้งคู่ร่วมกัน หรือบางคู่ก็ไม่พบสาเหตุ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรารับมือได้ค่ะ โดยก่อนอื่น คุณผู้หญิงจะได้รับการกระตุ้นไข่ ให้มีไข่ที่โตเต็มที่หลาย ๆ ใบ และคุณหมอจะเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสม โดยมี 3 เทคโนโลยีเพื่อผู้มีบุตรยากดังนี้ วิธีที่ 1 IUI IUI คือการผสมเทียม หรือการฉีดอสุจิเข้าสู่โพรงมดลูกโดยตรง ซึ่งเป็นวิธีที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด เราจะคัดกรองตัวอสุจิที่แข็งแรง แล้วฉีดอสุจิที่แข็งแรงเหล่านั้นเข้าไปในโพรงมดลูก อสุจิจะว่ายไปที่ท่อนำไข่และทำการปฏิสนธิกับไข่เอง เหมือนกระบวนการตามธรรมชาติ IUI จะเหมาะสำหรับฝ่ายหญิงที่มีปัญหาการตกไข่ และมีอายุไม่มากเกินไปค่ะ วิธีที่ 2 IVF IVF คือการทำเด็กหลอดแก้ว หรือการปฏิสนธินอกร่างกาย เริ่มด้วยการคัดกรองอสุจิตัวที่แข็งแรง และนำมาปฏิสนธิกับไข่ของฝ่ายหญิงภายในจานผสม ในห้องเลี้ยงตัวอ่อน แล้วเลี้ยงต่อให้เติบโตไปเป็นตัวอ่อนที่แข็งแรง จากนั้นย้ายตัวอ่อนกลับไปในโพรงมดลูก และรอผลการตั้งครรภ์ วิธีที่ 3 ICSI อีกหนึ่งเทคโนโลยีขั้นสูงในการทำเด็กหลอดแก้ว เริ่มจากคัดเลือกอสุจิที่แข็งแรง และฉีดเข้าไปในไข่โดยตรง เพื่อให้เกิดการปฏิสนธิ แล้วเลี้ยงตัวอ่อนนั้นต่อจนโตเต็มที่ จากนั้นย้ายตัวอ่อนกลับไปในโพรงมดลูก และรอผลการตั้งครรภ์ ICSI เป็นวิธีที่ช่วยเพิ่มโอกาสของการตั้งครรภ์มากที่สุด มีบุตรยากรับมือได้กับโรงพยาบาลเวชธานี เรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและ Success Rate ที่สูงถึง 62% ปรึกษาปัญหามีบุตรยาก เติมเต็มความสมบูรณ์ให้ครอบครัวของคุณ โทร 02 722 4771